สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2558 นะครับตัวแรกนะครับก็เป็นตัวบำรุงราษฎร์นะครับ BH นะครับประกาศกำไรในไตรมาส 2 เนี่ยเพิ่มขึ้น 32% year on year นะครับก็ถือว่าเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับรายได้ของกิจการโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่มขึ้น 16% year on year นะครับมาจากผู้ป่วยต่างประเทศนะครับซึ่งเข้ามารักษาเป็นผู้ป่วยในเนี่ยเพิ่มขึ้น 9.3% year on year ซึ่งคิดเป็นรายได้ที่ 66% ของรายได้ทั้งหมดนะครับในส่วนของกลุ่มผู้ป่วยชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยการเข้าการรักษานะครับก็มีระยะของการเข้า พักรักษาตัวเนี่ยยาวมากขึ้นนะครับโดยจำนวนวันเข้าพักผู้ป่วยในแล้วก็จำนวนผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในก็เพิ่มขึ้น 14% เทียบ year on year นะครับทางฝ่ายมองผลการดำเนินงานในปี 58 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับจึงได้ปรับประมาณการกำไรปีนี้ขึ้นนะครับจากเดิม 3,516 ล้านบาทมาเป็น 3,816 ล้านบาทนะครับแม้ผลการดำเนินงานของครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 47% ของประมาณการทั้งปีแต่เชื่อว่าช่วงครึ่งปีหลังนะครับยังสดใสเนื่องจากเป็นไฮซีซั่นกอบกับจำนวนผู้ป่วยในมีการใช้บริการมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเดือนสิงหานะครับ BH เนี่ยได้เพิ่ม utilization rate นะครับขึ้นมาเป็น 74% จากเดิมที่ 64.3% ซึ่งสะท้อนถึงการเติบโตในอนาคตนะครับตัว BH เองเนี่ยมีแผนขยาย capacity อีก 75% นะครับจาก 1 ก็คือตึกบำรุงราษฎร์ Residential นะครับจะมีพื้นที่เพิ่มอีก 10,000 ตารางเมตรนะครับสุขุมวิทนะครับซอย 1 นะครับจะมีพื้นที่เพิ่มอีก 25,000 ตารางเมตรแล้วก็ 3 ในส่วนของโรงพยาบาลใหม่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับพื้นที่เพิ่มขึ้นอีก 75,000 ตารางเมตรนะครับรวมทั้ง 3 พื้นที่เนี่ยจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้น 110,000 ตารางเมตรนะครับจากปัจจุบันที่มีพื้นที่อยู่ 15,000 ตาราง150,000 ตารางเมตรนะครับหลังจากปรับประมาณการรายได้แล้วก็กำไรเพิ่มขึ้นนะทางฝ่ายปรับราคาพื้นฐานขึ้นมาเป็น209 บาทนะครับแต่ยังคงแนะนำขายนะเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเกินราคาพื้นฐานที่เรามองแล้วนะครับ ตัว Minor นะครับ ประกาศกำไรในไตรมาส 2 นะครับเพิ่มลดลงนะครับ 12.3% year on year แต่หากไม่นับรวมผลกำไรจากการเปลี่ยนแปลงประเภทของเงินลงทุนในบริษัทย่อยนะครับ ในไตรมาส 2 กำไรก็จะลดลงแค่เพียง 1% year on year นะครับโดยในส่วนธุรกิจทั้ง 3 ส่วนก็คือ 1 ธุรกิจโรงแรมนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น 18% เทียบ year on year นะครับอัตราการเข้าพักห้องเนี่ยก็อยู่ที่ 65% นะครับหลักๆก็มาจากการฟื้นตัวของในเขตกรุงเทพที่ปีที่แล้วเนี่ยมีผลกระทบจากเรื่องของการชุมนุมประท้วงนะครับรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักต่อคืนเนี่ยปรับลดลงประมาณสัก 3.9% สาเหตุหลักมาจากผลของการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับซึ่ง มีบริษัทย่อยอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับก็คือโอ๊กนะครับรวมถึงการรวมโรงแรมใหม่ที่มีค่าห้องพักเฉลี่ยต่อคืนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ2ธุรกิจอาหารมีรายได้เพิ่มขึ้น 3% เทียบ year on year นะครับอันนี้ส่งก็มาจากการขยายสาขาเพิ่มเป็นหลักนะครับแต่ถูกกดดันจากยอดขายสาขาเดิมที่ติดลบ 1.6% นะครับกดดันจากร้านอาหารในสิงคโปร์แล้วก็ไทยเป็นหลักนะครับ3ธุรกิจจัดจำหน่ายแล้วก็รับจ้างผลิตนะครับมีรายได้คงที่ year on year นะครับโดยมี ยอดขายของสาขาเดิมเนี่ยติดลบสูงถึง 5.7% นะครับ บริษัทเผยจากเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์นะครับมีเพียงลูกค้ากลุ่มไม้นะครับเท่านั้นที่มีการยกเลิกการจองโรงแรมในกรุงเทพอย่างชัดเจนนะครับในส่วนของต่างจังหวัดยังเป็นปกติอยู่นะครับโดยบริษัทยังดำเนินกลยุทธ์การดำเนินงานเป็นไปตามแผนระยะสั้นท่ามกลางความกังวลดังนี้ก็คือ1นะครับในเรื่องของการซื้อโรงแรมในเครือ ทิโวลีนะครับอีก8แห่งที่โปรตุเกสนะซึ่งคาดว่าดีลจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้นะครับนอกจากนี้บริษัทมีการปรับปรุงและก็เปิดโรงแรมใหม่เพิ่มนะครับโดยสิ้นปี58บริษัทจะเปิดโรงแรมอวานี่ริเวอร์ไซด์นะครับแบงคอกรวมไปถึงปรับโครงสร้างราคาของอนันตรา แวคเคชั่นคลับนะครับ2นะครับโครงการขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ในแผน3โครงการใหม่นะครับก็คืออนันตราลายันนะครับอนันตราเชียงใหม่เซอร์วิสสวีทนะครับแล้วก็โครงการมาพูโตนะครับ3ก็คือในธุรกิจร้านอาหารนะครับเน้นการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่สิงคโปร์เป็นหลักนะครับรวมถึงการปรับปรุงศูนย์กระจายสินค้าในสิงคโปร์เพื่อควบคุมต้นทุนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อตัว ไมเนอร์นะครับหรือตัว MINT นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 35.50 บาทนะครับ ตัว ไลมอนแลนด์นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาส 2 มาลดลง 46% year on year สาเหตุก็มาจากมูลค่ายอดโอนในไตรมาสนี้เนี่ยลดลงไป 27% นะครับ backlog นะครับปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 7.5 พันล้านบาทนะครับมาจาก 6 โครงการก็คือ Riverside นะครับที่มียอดรอโอนอีก 447 ล้านนะครับคาดว่าจะทยอยโอนในครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่ 240 ล้านที่เหลือก็ไปเป็นปีหน้านะครับส่วนมูลค่าคงเหลือรอขายอีก 1.3 พันล้านบาทเนี่ยเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับอันนี้เรามองว่าคงต้องใช้เวลาขายนานนะครับ2นะครับโครงการ 185 นะครับราชดำรินะครับอันนี้มี backlog รอโอนอยู่ที่ 1.7 พันล้านบาทนะครับครึ่งปีหลังมองว่าจะโอนที่ 800 ล้านนะครับที่เหลือก็จะไปเป็นปีหน้านะครับ ทรายวงสว่างนะครับมี backlog อยู่ที่ 1.4 พันล้านบาทนะครับ คาดว่าจะโอนปีนี้ได้ที่ 1.2 พันล้านนะครับที่เหลือก็จะเข้าปีหน้า ยูนิคนะครับมี backlog อยู่ที่ 2,000 ล้านนะครับจะโอนปีนี้ที่500ล้านนะครับที่เหลือก็ไปเป็นปีหน้าลอฟเอกมัยนะครับ backlog อยู่ที่ 1.9 พันล้านบาทอันนี้จะเริ่มโอนนะครับในไตรมาส 4 ปีหน้านะครับที่ราว600ล้านบาทนะครับที่เหลือก็จะไปเป็นปี 60 นะครับมิวนะครับ มิวเย็นอากาศนะครับมี backlog อยู่ที่145ล้านบาทคาดว่าจะเริ่มโอนได้ในไตรมาส 4 ปี 59 นะครับทั้งหมดนะครับรวมแล้วเนี่ย backlog ในปีนี้นะครับมีอยู่ที่ 2.7 พันล้านนะครับเมื่อรวมกับยอดโอนในครึ่งปีแรกที่ 3,000 ล้านการขายและการขายสต็อกพร้อมโอนเล็กน้อยนะครับทางฝ่ายคาดยอดโอนปีนี้เนี่ยจะลดลง 12% นะครับ margin เนี่ยจะลดลงจาก 41 เหลือ 37% เนื่องจากการโอนในโครงการที่มี margin สูงเนี่ยน้อยลงนะครับกำไรปีนี้ก็มองว่าน่าจะจบลงลดลง 33% เทียบ year on year ในขณะที่ยอดโอนปีหน้านะครับยังมาจาก 6 โครงการข้าง ตะกี้นี้ที่เราบอกนะครับโดย backlog ข้างต้นเนี่ยมียอดรอโอนปี 59 เนี่ยอยู่ที่ 3.5 พันล้านบาทส่วนที่เหลือนะครับมาจากการขายสต็อกพร้อมโอนนะครับ ยอดโอนปีหน้าเนี่ยยังคงลดลงจากปี 58 นะครับที่ 5% นะครับการโอนปี 59 เนี่ยจะมาจากโครงการระดับกลางนะครับเพราะฉะนั้น margin ก็จะต่ำมาก margin ก็จะต่ำนะครับทางฝ่ายจึงคาดว่า margin จะลดลงมาอยู่ที่ 35% จากปีนี้ที่เรามองไว้ 37% นะครับแล้วก็มองกำไรในปี 59 จะลดลงอีก 24% ราคาหุ้นนะครับ ซื้อขายในระดับ PE ที่มีส่วนลดจากค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับที่ 8-10 เท่านะครับโดยเรามองว่าผลการดำเนินงานที่ลดลงต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเนี่ยก็คงยังไม่ทำให้ ควรจะซื้อขายในระดับ PE ที่มีส่วนลดนะครับโดยเราปรับลดราคาพื้นฐานนะครับมาใช้ PE ปี 59 ที่ 7 เท่าราคาพื้นฐานอยู่ที่ 1.19 บาทนะครับ ก็แนะนำซื้อนะครับเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมามากนะครับ ตัว สยามฟิวเจอร์หรือ SF นะครับกำไรปกติในไตรมาส 2 เพิ่มขึ้น 19% year on year นะครับโดยมีรายได้จากการให้เช่าเนี่ยถือว่าทรงตัวนะครับแต่อัตรากำไรขั้นต้นจากการให้เช่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 60.8% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ 57% นะครับส่วนแบ่งกำไรจากโครงการเมกาบางนาก็เพิ่มขึ้น 10% year on year ทั้งนี้กำไรสุทธิเติบโตต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับที่222ล้านบาทนะครับมาอยู่ที่203ล้านบาทนะครับเนื่องจากมีรายการขาดทุนจากการปรับมูลค่ายุติธรรมในอสังหาริมทรัพย์เข้ามา44ล้านบาทนะครับซึ่งสูงกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับ จากผลการขาดทุนของการปรับมูลค่ายุติธรรมอสังหาที่มีแนวโน้มมากกว่าที่คาดเอาไว้นะครับเราก็เลยได้มีการปรับประมาณการกำไรในปี 58 ลง 8% นะครับมาอยู่ที่829ล้านบาทแต่ก็ยังถือว่าเติบโตจากปีที่แล้วเนี่ย 18.3% นะครับ และส่วนแบ่งกำไรจากเมกาบางนานะครับมองว่าจะโต 15% ทั้งนี้หากคำนึงถึงกำไรปกตินะครับทางฝ่ายยังมองว่าจะยังคงเติบโตได้ดีที่ 1.5% ทางฝ่ายประมาณการพื้นที่ให้เช่าเนี่ยจะเติบโต 69% นะครับมาอยู่ที่ 6.22 แสนตารางเมตรภายในปี 2564 นะครับโดยโครงการที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ1นะครับเปิดโครงการ LPN รังสิตนะครับอันนี้ก็จะได้พื้นที่เช่าขึ้นมาอีกประมาณ 6,000 ตารางเมตรนะครับ ก็จะเริ่มในเดือนตุลาปี 58 นะครับขยายพื้นที่ให้เช่าโครงการทุ่งมหาเมฆเพิ่มอีก 9,000 ตารางเมตรคาดว่าจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ2ปีนะครับก็จะเปิดได้แต่เต็มรูปแบบในปี 61 นะครับ3ก็คือโครงการอาคารสำนักงานให้เช่าที่เมกาบางนานะครับมีพื้นที่เช่าเนี่ย 50,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ให้เช่าที่ดินที่บริเวณใกล้เคียงกับเมกาบางนาขนาด 30 ไร่นะครับคาดว่าจะเริ่มรับรู้รายได้จากทั้ง2โครงการในต้นปี 62 นะครับแล้วก็4นะโครงการเมการังสิตนะครับพื้นที่เช่าประมาณ 1.4 แสนตารางเมตรนะครับปัจจุบันซื้อที่ดินครบหมดแล้วนะครับคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในต้นปี 2564 นะครับในภาวะตลาดหุ้นที่มีความผันผวนนะครับแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมยังไม่สดใสนะทางฝ่ายมองธุรกิจให้เช่าเนี่ยมีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงและยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับตัวสยามฟิวเจอร์นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 8.25 บาทนะครับ ในส่วนของ Market News นะครับ ตัวแรกก็คือตัว SC Asset นะครับหรือ SC นะครับงบไตรมาส2นะออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อยจากรายจ่ายและก็ค่าใช้จ่ายขายและบริหารนะครับทางฝ่ายยังคงเป้ารายได้ในปีนี้ที่ 13.6 พันล้านนะครับโดยล่าสุดเนี่ยมีรายได้ในมือแล้ว 8.6 พันล้านนะครับที่เหลืออีก 5,000 ล้านบาทเนี่ยจะมาจากยอดจองแนวราบแล้วก็การขายสต็อกคอนโดพร้อมโอนในครึ่งปีหลังนะครับทั้งนี้เนี่ยยอดจองแนวราบมีแนวโน้มดีขึ้นจากครึ่งปีแรกนะครับที่ได้ 3.8 พันล้านบาทนะเพราะมีโครงการแนวราบเปิดใหม่อีก3โครงการมูลค่า 4,000 ล้านบาทคาดว่ารายได้ปีนี้เนี่ยน่าจะเติบโตที่ 8% Margin อ่อนลงเล็กน้อยนะครับจากสภาวะตลาดปีนี้ที่ต้องปรับรูปแบบบ้านให้เหมาะสมกับตลาดนะครับแต่คาดค่าใช้จ่ายSG&A ต่อรายได้เนี่ยจะอ่อนลงเหลือ 19% นะฮะคาดกำไรจะโต 10% ในปีนี้ราคาหุ้นล่าสุดนะฮะซื้อขายแค่ PE 6 เท่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่ 9 เท่านะครับทางฝ่ายมองราคาหุ้นเนี่ยซื้อขายต่ำเกินไปต่อพัฒนาการ ของปัจจัยพื้นฐานที่ยังไปได้ดีนะครับยังคงคำแนะนำซื้อตัว SC นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 3.80 บาทตัวการบินไทยนะครับ ไตรมาส 3 นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ Cabin Factor เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นนะครับมาเป็น 76.8% จาก 70.2% ในปีก่อนนะครับโดยเหตุการณ์วางระเบิดที่ศาลพระพรหมนะครับ มีผู้ยกเลิกเพียง 1.8% นะครับในเดือนสิงหายอดบินจริงบวก Booking เนี่ยน่าจะเกิน 80% นะฮะแล้วก็เดือนกันยาเนี่ย Booking อยู่ที่ 55% ยังเพิ่มขึ้นแม้หลังเหตุระเบิดนะครับแนวโน้ม Cabin Factor ดีขึ้นนะครับแม้ Cabin Factor จะดีขึ้นชัดเจน Year on Year นะครับแต่จากการแข่งขันที่สูงขึ้นจุดให้ยิวในไตรมาส 2เนี่ยปรับตัวลดลงเหลืออยู่แค่เพียง 2.38 บาทต่อคนต่อกิโลเมตรนะซึ่งในไตรมาส 3 มองยิวน่าจะทรงตัวหรืออย่างดีก็ปรับตัวขึ้นได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำให้ในไตรมาส 3 เนี่ย break even ได้นะครับประกอบกับเงินบาทอ่อนค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐส่งผลเสียต่อการดำเนินงานนะครับเพราะมีรายได้เป็นดอลลาร์แค่เพียง 7% ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเป็นดอลลาร์เนี่ยสูงถึง 52% อีกทั้งเงินบาทที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับยูโรและเยนซึ่งเป็นสกุลหนี้หลักนะครับที่ 45% แล้วก็ 7% จะทำให้มีการบันทึกขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงนะครับก็คาดในไตรมาส 3 เนี่ยจะขาดทุนสุทธิสูงในขณะไตรมาส 4 แม้จะเป็น high season นะครับแต่ความท้าทายจากการแข่งขันแล้วก็เงินบาทที่อ่อนค่าน่าจะยังคงกดดันการทำกำไรเช่นกันนะครับยังคงคำแนะนำขายไว้ก่อนนะครับอยู่ระหว่างปรับประมาณการนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ PTTGC นะครับก็ประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับแม้ว่าแนวโน้มในไตรมาส 3 ไม่สดใสนักนะฮะจาก ถูกกดดันจากทั้งธุรกิจโรงกลั่นนะครับธุรกิจอโรเมติกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับราคาเม็ดพลาสติกที่ยังอยู่ในระดับสูงคาดว่าจะช่วยพยุงผลการดำเนินงานของธุรกิจโอลิฟินได้นะครับวันนี้นะครับตัว PTTGC เนี่ยได้เผยโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับจำนวน90ล้านหุ้นนะครับวงเงินไม่เกิน 4,500 ล้านบาทนะครับกำหนด ระยะเวลาในการซื้อคืนเนี่ยก็คือ8กันยา58ถึง7มีนา59นะครับแล้วก็ประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับในครึ่งปีแรกออกมาด้วยนะครับที่ 1.50 บาทนะครับจะ XD วันที่4กันยานะครับคิดเป็น annualized yield ที่ประมาณ 3% นะครับทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อตัว PTTGC นะครับราคาพื้นฐานในปี58เรามองไว้ที่75 บาทนะครับก็จบในส่วนของเจาะลึกพื้นฐานรายวันวันนี้นะครับ